สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง VIP นะครับงวดประจำวันที่ 10 นะครับเมษายน 2566 นะครับก็เป็นแนวทางแล้วแนวทางเช้ากับบ่ายนะครับพี่ๆเนาะ ก็ ในวันศุกร์ที่แล้วนะครับ วันที่ 7 นะครับพี่ๆมาแค่ในรอบบ่ายนะครับรอบเดียวผมต้อง ขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในวันศุกร์นะครับ ในรอบเช้าเนี่ยผมให้ 3 กับ 2 ไปเนาะ VIP นะครับ89819 นะครับผมเนาะก็ 9 บน 9 ล่างเลยนะครับปกติ 28118 นะครับอันนี้ก็ 8 บน 8 ล่าง 1 บน 1 ล่างนะครับพี่ๆมาแบบ มาตัวเดียวแต่สลับกันเนาะ ผมอุตส่าห์เน้น 28 นะครับ 28 เขาไม่อยู่ข้างหน้านะครับพี่ถ้าเกิดเป็น 128 เนี่ยเรายังจะ ได้เฮอยู่นะครับพี่ต้องขอโทษจริงๆในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับปกติ 831 กับ 68 นะครับ 8 มาอีกแล้วเนาะ ของเรานะครับ ไปเข้าในตัวเน้นนะครับ 13 นะครับวิ่ง 1 นะครับเข้าไปที่ตัวกลับเนาะ1331 นะครับในรอบปกติ ส่วน VIP นั้นหลุดไปนะครับสรุปแล้ววันศุกร์ที่ศุกร์งวดที่แล้วเนาะมาแค่ 3113 นะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทาง วันนี้ นะครับ แนวทางวันนี้วันที่ 10 นะครับพี่ๆถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนนะครับเพราะว่าวันจันทร์เนาะเรายังไม่รู้แนวทาง ทิศทางหุ้นเนาะตัวเลขนะครับจะไปทางไหนนะครับพี่ๆเนาะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษนะครับอาจจะมีเสียงไอด้วยนะครับผมห้ามไม่อยู่นะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ของเราในรอบเช้า นะครับรอบเช้า นะครับผมได้ วิ่งไปที่8นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7ประกบคู่นะครับ80 81 82 86 70 71 72 76นะครับ3ตัวให้ไปที่181 170นะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ 70 81 76 แล้วก็ 82 นะครับ แนวทางในรอบเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมได้เลขพี่น้องเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ว่าได้ตัวนี้นะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข1นะครับพี่ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลข0นะครับ ให้ไปที่เลข0นะครับผม ประกบคู่นะครับ ประกบคู่12 16 17 19นะครับ 03 06 07 09นะครับ3ตัวให้ไปที่3ตัวให้ไปที่นะครับ107 016นะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับ16 07นะครับแล้วก็06 19นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับก็ ฝากพี่ๆไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับ ก็เช้าวันจันทร์นะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางนี้นะครับขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆขอให้พี่ๆเนาะรับทรัพย์นะครับมีโชค นะครับในวันสงกรานต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ